ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าขา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหมากเบ็งนิ้วโบราณค่ะ นิ้วโบราณเลยเด้อ อันนี้พัชชาคือความมักส่วนตัวเลยพี่น้อง อันนี้นะ นิ้วโบราณแบบแบนๆ นะนี่จ้ะ เวลาม้วนนิ้วนี่ต้องม้วนให้แบนได้ บ่แม่นม้วนให้กลมได้จ้ะ ถ้าม้วนให้กลมคือนิ้วบายศรีทั่วไปนะจะเข้าช่อโบราณยากพี่น้องคะ ม้วนนิ้วนี่ให้ม้วนให้แบนเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็ม้วนกรวยยอด กรวยยอดนี่ก็แล้วแต่เฮาว่าเฮามักใหญ่มักน้อยเนาะ เฮาสิเฮ็ดอันใหญ่ก็ต้องม้วนใหญ่ เฮ็ดอันน้อยก็ม้วนน้อยเนาะจ้ะ เย็บไว้ให้เรียบร้อย ใผสนใจสเตปเปอร์ก็สั่งได้เด้อพี่น้อง อันละ 250 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทาง เป็นสเตปเปอร์เบอร์ 10 ใช้ดีแท้ ใช้ดีว่า ปากกว้างและกะทน มีลูกบ่ หาในกล่องเบิ่งนะ บ่มีบ่ เอามาให้แหน่จักกล่องน้อยนึง นี่จ้ะ พอได้กรวยแบบนี้แล้ว เฮาก็เริ่มเข้าช่อเลยจ้ะ พัชชาจะบ่ได้ม้วนให้เบิ่งเด้อ เพราะว่ามันจะเสียเวลา พี่น้องน่าจะม้วนเป็นอยู่เนาะจ้ะ เฮาจะบ่เอากรวยยาวหลาย เวลาเฮาเย็บลงไปแนวนี้นะพี่น้องจ๋า นี่ เย็บลงไปนี่ให้เย็บหลายๆ ลูก เพราะว่าหยัง ใบตองเฮาค่อนข้างหนาได้จ้ะ เวลาเฮามาเฮ็ดนี่ค่อนข้างหนา พัชชาก็จะใส่ไปชั้นละสี่ก่อนจ้ะ เย็บลงไปหลายๆ ลูกเลย สเตปเปอร์ของเฮาบ่ สเตปเปอร์ค่อนข้างที่จะหนาจ้ะ โอ้ ใบตองค่อนข้างที่จะหนาพี่น้องคะ อันนี้นิ้วแบบโบราณเนาะจ้ะ ส่วนมากจะเห็นแม่ใหญ่เนาะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดตะกี้ แต่พัชชาเป็นเด็กน้อยพุ้นละ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะ แต่เพิ่นบ่ได้ใช้สเตปเปอร์ เพิ่นใช้ไม้กัดเอา เพิ่นสิซ้อนๆ กันหลายๆ อัน แล้วก็ใช้ไม้กัด อันนี้มันจะออกไปคือทางบักเบ็งลาวเด้พี่น้อง อันนี้จะออกไปทางขันบักเบ็งลาว ชั้นต่อไปเฮาก็สับวางเด้ ลดหลั่นลงมา เห็นบ่ เบิ่งดอกพุดเป็นหลัก พยายามใช้ใบตองที่บางๆ มาม้วนพี่น้องจะเฮ็ดง่ายเนาะจ้ะ นี่จ้ะ สับวางกันลงมาแนวนี้ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่นำผู้มักเนาะ คือพัชชานี่เป็นคนมักอย่างที่เป็นโบราณโบราณหั้นนะพี่น้อง ลูกสเตปเปอร์นี่ใส่ได้สองแถวแบบนี้เด้อ เรียงกันแนวนี้ บ่แม่นสองแถวติดกันเด้อ หลายๆ คนเข้าใจผิด คิดว่าซื้อไปแล้วใส่ได้สองแถวเรียงกันแนวนี้ บ่แม่น สองแถวต่อกันแนวนี้พี่น้องจ๋า นี่จะเป็นแบบปากกว้างเบอร์ 10 เนาะ หลายๆ คนถามมาเบอร์ 35 มีบ่ บ่มี พัชชาบ่เคยใช้สเตปเปอร์เบอร์ใหญ่ สเตปเปอร์ใหญ่เคยซื้อมาใช้แล้ว แล้วมันบ่ตอบโจทย์ค่ะ ปากแคบแล้วก็หนักปวดมือเนาะ แล้วก็คนเฮ็ดบายศรีทั่วไปก็สิใช้แต่เบอร์ 10 จ้ะพี่น้องจ๋า ให้สังเกตได้เลยจ้ะ ให้สังเกตผู้เฮ็ดเก่งๆ ระดับครูบาอาจารย์ เขาก็ใช้แต่เบอร์ 10 จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ผู้เฒ่าบางคนเข้าใจว่าสเตปเปอร์ใหญ่แล้วเพิ่นจะเย็บอยู่ดีกว่าสเตปเปอร์น้อย สเตปเปอร์เบอร์ 10 ถ้าเฮารู้จักวิธีเย็บนี่จ้ะ ก็อยู่คือกัน จังหวะค่ะพี่น้องขา ถ้าเฮาเย็บรัวปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วบางเทื่อลูกค้างอะเป็นเรื่องปกติ พัชชาก็เคยเจอกันนั่นน่ะเนาะ จ้ะ สับหว่างไปสับหว่างมาเลยพี่น้องขา แบบง่ายๆ นะคะ พี่น้องคะ เนี่ย แบบง่ายๆ เลย จะเอาชั้นละห้าหรือชั้นละสี่ก็ได้ แต่ของพัชชาน่ะชั้นละสี่ เย็บลงไปเลย แต่ถ้าคนตะกี้เขาเจ้าใช้ไม้กลัด เขาเจ้าบ่ได้มาเย็บสเตปเปอร์แป๊ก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 แนวนี้ แต่พัชชาใช้บ่เป็นไม้กัดนะ ต้องยอมรับนะคะ ยอมรับความจริงเลยว่าใช้บ่เป็น กัดแล้วเพิ่นแตกใบตองค่ะ แต่ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดนี่เก่งเด้อ ผู้เฒ่าตะกี้อย่าว่าบ่เก่งเด้อ บ่ได้มีสเตปเปอร์ มีแต่ไม้ เพิ่นก็ยังเฮ็ดออกมางามจ้ะ สับหว่างกันไป สับหว่างกันมา ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พัชชาบ่ได้เฮ็ดใหญ่เนาะค่ะ สับหว่างไปสับหว่างมาได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปเก็บชิ้นงานค่ะ เอาใบตองมาความกว้างประมาณ 2 นิ้ว พับขวาทับซ้ายค่ะ เป็นสามเหลี่ยมกาบหมากเบ็งแบบโบราณค่ะ วางทาบลงไปเลยค่ะ อันนี้คือการเก็บชิ้นงานนะคะ พี่น้องคะ เก็บแนวใดจั่งว่าเป็นหยังคือว่าเก็บชิ้นงาน อันนี้คือเราจะเก็บไม่ให้เห็นรอยสเตปเปอร์นะพี่น้องจ๋า ให้เห็นฮอยสเตปเปอร์น้อยที่สุดหั้นนะพี่น้องคะ นี่จ้ะ เอาไปเลย เก็บไปเลยให้ตรงกัน ชั้นหนึ่งก็ใช้แค่สี่กาบ สับหว่างจ้ะ บ่ยุ่งบ่ยากจ้ะ ส่วนตีนบักเบ็งพัชชาก็ว่าจะไม่เปียรัดข้อ พัชชาว่าจะทำตีนบักเบ็งแบบโบราณไปเลยค่ะ มันจะได้แมทช์กับนิ้วบักเบ็ง หรือว่าต้องเปียรัดข้อใส่บ่พี่น้องจ๋า ถึงจะงาม แต่บักเบ็งลักษณะแบบนี้พัชชาก็ยังบ่เคยเปียรัดข้อใส่ได้ สิเว้าแล้วกะ เคยเฮ็ดแต่ตีนบักเบ็งโบราณหั้นนะ แต่ยังบ่เคยเปียรัดข้อใส่ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนหั้นนะ ออกมาก็จะงามบ่หั้นนะเนาะ หรือว่าสิลองบ่พี่น้องจ๋า <laughs> บ่ลองก็บ่ฮู้เด้เนาะ จ้ะ เนี่ย อาจจะลองเปียรัดข้อใส่ จะสวยไหมเปียรัดข้อ เว้าผู้เดียวได้พี่น้อง พี่น้องคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะ ขันหมากเบ็งนิ้วโบราณ พี่น้องจ๋า ประยุกต์ตีนหมากเบ็งเป็นรัดข้อเด้อค่ะ ตอนแรกว่าจะเฮ็ดตีนหมากเบ็งแบบโบราณ พันใบตองเอา อุ้ย ลองเบิ่ง เผื่อแบบนี้งามก็งามไปอีกแบบเลยค่ะ อันนี้อยู่นำผู้มักเนาะ แต่พัชชามักอย่างที่เป็นโบราณพี่น้องจ๋า เบิ่งแล้วชื่นชอบก็ฝากกดแชร์พัชชาหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ